เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
แปดนาฬิกาหนึ่งนาทีมาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจ่าจากสำนักข่าว INN ค่ะเริ่มต้นกันที่วิษณุนะคะยืนยันไทยยังอยู่ในสถานการณ์โควิดในประเทศไทยนะคะยังอยู่ในระดับที่สองค่ะย้ำเตรียมการรับมือหากเข้าสู่ระยะที่สามแล้ว นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะคะกล่าวถึงความคืบหน้าการประชุมศูนย์สถานการณ์การแพร่ระบาดโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แม้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นแต่จากการประชุมได้มีข้อสรุปนะคะว่าประเทศไทยยังอยู่ในระดับที่สองยังไม่ประกาศระดับที่สามแต่จะมีการรับมือเข้มงวดกวดขันให้มากขึ้นโดยเฉพาะในประเทศกลุ่มเสี่ยงและในตอนนี้ยังไม่มีการประกาศประเทศอื่นเพิ่มซึ่งการตัดสินใจนี้อ้างอิงจากที่ไทยยังสามารถควบคุมและหาที่ ที่มาของต้นตอของการแพร่เชื้อได้เพื่อความไม่ประมาทได้มีการเตรียมการรับมือหากเข้าสู่ระยะที่สามโดยนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้มีการเตรียมความพร้อมค่ะด้านการต่างประเทศนะคะกระทรวงการต่างประเทศแจ้งว่ามีหลายประเทศได้มีการประสานจะช่วยเหลือนอกจากนี้นายวิษณุความเป็นห่วงคนไทยที่ยังอยู่ต่างประเทศอาทินักศึกษาพระภิกษุประมาณ ห้าพัน คนและแรงงานกว่า หนึ่งแสน คนจึงได้สั่งการให้มีการจัดตั้งทีมไทยแลนด์ขึ้นเพื่อคอยรายงานสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่กลับมายังประเทศไทยค่ะสำหรับวันหยุดสงกรานต์ที่มีการเลื่อนนั้นกำหนดให้ยกเลิกวันหยุดในวันจันทร์ที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนทางภาครัฐและเอกชนโดยมีการประกาศวันหยุดอีกครั้งในโอกาสอื่นที่สามารถหยุดยาวได้เพื่อป้องกันการเดินทางพร้อมกันของประชาชนไม่ให้มีการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโดยได้มีการระงับการเปิดของสถานบันเทิงนะคะเพราะมีความเสี่ยงในการแพร่เชื้อโรคที่ประชุมจึงว่าจำเป็นต้องมีการควบคุมสถานที่ที่มีการชุมนุมมากให้มีการเสนอต่อครม.ในวันพรุ่งนี้เพื่อให้หยุดไว้ก่อนอาทิมหาวิทยาลัยให้มีการสอนทางออนไลน์แทนค่ะรวมถึงโรงเรียนนะคะให้เร่งการปิดเทอมให้เร็วขึ้นส่วนสถานที่ที่มีผู้คนชุมนุมคราวละมากๆจะการเสนอให้หยุดเป็นการชั่วคราวอาทิสนามมวยและสนามกีฬาค่ะ ส่วนมาตรการเยียวยานั้นที่ประชุมโดยกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังมีนโยบายออกมาแล้วขณะเดียวกันนะคะกระทรวงอุตสาหกรรมได้ยกเลิกค่าธรรมเนียมโรงงานกระทรวงแรงงานจะเจรจาการลดหย่อนค่าเช่ารวมถึงการผ่อนผันหนี้ทั้งในและนอกระบบด้วยค่ะ ต่อกันที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะแถลงค่ะไทยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นอันดับที่ สามสิบเก้า จาก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ประเทศวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม สามสิบสาม คนค่ะ นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติที่ปรึกษาระดับกระทรวง และโฆษกกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยนะคะว่าขณะนี้มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ประเทศประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ สามสิบเก้า และขณะนี้ประเทศไทยมีผู้ป่วย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนเฉพาะวันนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มอีก สามสิบสาม คนสิ่งสำคัญคือลดผู้ป่วยลงให้มากที่สุดยืนยันว่าระยะเกณฑ์แพทย์ยังอยู่ในระยะที่สองค่ะแต่โรคนี้ป้องกันได้รักษาได้และมียารักษาพร้อมกล่าวด้วยนะคะว่าสิ่งสำคัญกว่าการล้างมือคือผู้ป่วยต้องแยกตัวพักอยู่ที่บ้านสิ่งที่ต้องการขณะนี้คือการ เพิ่มระยะห่างทางสังคมค่ะด้านนายแพทย์โสภณ เอี่ยมศิริถาวรผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปกล่าวค่ะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาพบผู้ป่วยจำนวนมากจึงขอให้หลีกเลี่ยงสถานที่แออัดหลีกเลี่ยงการไปร่วมงานกับคนจำนวนมากเพื่อลดการติดต่อของโรคหลีกเลี่ยงรถโดยสารสาธารณะและที่ชุมชนต่างๆค่ะสำหรับคนที่ป่วยแต่ยังมีอาการน้อยอยู่นะคะขอให้พักผ่อนอยู่ที่บ้านส่วนคนที่ป่วยมีปัญหาทางเดินหายใจชัดเจนและไข้สูงติดกัน สี่สิบแปด ชั่วโมงให้รีบพบแพทย์คนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศกลุ่มเสี่ยงตามประกาศหากพบไข้ขอให้รายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่และพนักงานที่สนามบินทันทีค่ะสำหรับสนามมวยและแหล่งท่องเที่ยวกลางคืนหากบุคคลใดพบว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาจได้รับเชื้อนะคะให้ไปพบแพทย์เพื่อตรวจอาการค่ะแต่หากยังไม่มีอาการมากก็ให้หลีกเลี่ยงพบปะผู้คนไปก่อนและหมั่นสังเกตอาการตนเองด้วยการวัดไข้ทุกวันหากพบสิ่งผิดปกติให้พบแพทย์เพื่อตรวจรักษาทันทีทำให้ผู้ป่วยภายในประเทศลดลงได้ค่ะส่วนข้อสงสัยเกี่ยวกับผู้ร่วมชุมนุมทางศาสนาในประเทศมาเลเซียนะคะนายแพทย์โสภณกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ตรวจพบว่ามีสองรายป่วยด้วยอาการทางเดินหายใจเข้าสู่การรักษาพยาบาลพร้อมกับการตรวจหาเชื้อแต่ได้อยู่ในการดูแลของแพทย์แล้วพร้อมทั้งยืนยันว่าสามารถควบคุมได้เนื่องจากผู้ป่วยมีเพียงสองรายและไม่มีการแพร่เชื้อไปยังผู้อื่นโดยยอมรับค่ะว่าผู้ป่วยดังกล่าวอยู่ในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ซึ่งเป็นพื้นที่เฝ้าระวังค่ะ กันที่คณะกรรมการปปชนะคะมีมติ ห้าต่อหนึ่ง เสียงตีตกคดียิ่งลักษณ์ให้อำนาจคลังกู้เงินค่ะ นายวรวิทย์สุขบุญเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชกล่าวถึงเรื่องกล่าวหานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกับคณะรัฐมนตรีรวม สามสิบห้า คนกรณีร่วมกันมีมติเห็นชอบร่างพรบให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศพศและเสนอร่างพรบดังกล่าวต่อสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า และมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเรื่องนี้คณะกรรมการปปชทั้งคณะค่ะเป็นองค์คณะในการไต่สวนข้อเท็จจริงโดยมีนายณรงค์รัตน์อมฤตเป็นกรรมการปปชผู้รับผิดชอบสำนวน บอกนะคะว่าคณะกรรมการปปชพิจารณาแล้วเห็นว่าร่างพรบดังกล่าวได้ผ่านการพิจารณาจากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยในขั้นตอนการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังกล่าวค่ะไม่ได้มีการหยิบยกประเด็นเรื่องการขัดรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า และมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มาพิจารณาและที่ผ่านมาไม่มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการขัดรัฐธรรมนูญแต่อย่างใดเห็นว่าผู้ถูกกล่าวหากับพวกเชื่อว่าการเสนอร่างพรบดังกล่าวไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญอีกทั้งในการเสนอร่างพรบของผู้ถูกกล่าวหากับพวกนะคะในฐานะคณะรัฐมนตรีฝ่ายบริหารเป็นไปตามนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาอันไม่ใช่หน้าที่ทั่วไปหรือตามที่กฎหมายกำหนดตามองค์ประกอบความผิดค่ะดังนั้นคณะกรรมการปปชจึงมีมติด้วยคะแนนเสียง ห้าต่อหนึ่ง ว่าการกระทำดังกล่าวของนางสาวยิ่งลักษณ์ผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งและผู้ถูกกล่าวหาที่สองถึงสามสิบห้าไม่มีมูลความผิดตามที่กล่าวหาให้ข้อกล่าวหาเป็นอันตกไปค่ะ จบการเสนอข่าว สิบแปดนาฬิกาเจ็ดนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN